เมื่อพูดถึงฮิญาบหลายคนเข้าใจว่าเป็นภาคลุมแบบไหนก็ได้เล็กบ้างบางบ้าง,างหรือคลุมแล้วยังมีผมโผล่มาด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้มีมุสลิมจํานวนมากที่คลุมฮิญาบหลากหลายรูปแบบทําให้การคลุมฮิญาบในปัจจุบันไม่ต่างอะไรกับแฟชั่นเสื้อผ้านอกจากนี้ยังเข้าใจผิดคิดว่าการคลุมฮิญาบคือการคลุมแค่ผมและบางคนก็ยังเปิดเผยต้นคอหรือแม้กระทั่งบริเวณหน้าอกโดยที่ไม่ดูว่าการคลุมฮิญาบที่ถูกต้องครอบคลุมถึงเรื่องใดบ้าง การคลุมฮิญยาบของสตรีมุสลิมนั้นไม่ใช่ประเพณีของอาหรับไม่ใช่ประเพณีที่สืบทอดกันมาหรือคลุมเพียงแค่ฝุ่นสำหรับสตรีในประเทศแถวทะเลทรายแต่เป็นบุตรบัญญัติของศาสนาซึ่งฮิญยาบแปลว่าปิดกั้นเพื่อปกป้องตัวเองจากฟิตนนหะหรือความไม่ดีไม่งามทางสังคมเช่นป้องกันการถูกแซวหรือการหยอกล้อเชิงชู้สาวจากเพื่อนชาย เป็นต้นจงกล่าวเถิดมุฮัมหมัดแก่บรรดามุมีนะให้พวกเธอลดสายตาของพวกเธอลงต่ำและให้เธอรักษาทาวารเธอและอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอเว้นแต่สิ่งที่พึงเปิดเผยได้และให้เธอปิดผ้าค,คลุมศีรษะของพวกเธอมาถึงหน้าอกของพวกเธอคำพีอัลกุรอานองค์การที่24อายาทที่31การคลุมหิญยาบ ที่อิสลามมีบทบัญญัติใช้นั้นไม่ใช่คลุมแค่ผมผ้าที่ใช้คลุมต้องปกปิดไปจนถึงหน้าอกยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือและจะต้องปกปิดทุกอย่างที่ห้ามไม่ให้เปิดเผยไม่ว่าจะเป็นการเขียนคิ้วหรือใส่น้ำหอมออกจากบ้านทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเพราะจะทำให้การคลุมฮิญยาบของคุณไม่สมบูรณ์และไม่ถูกต้องซึ่งรายละเอียดการคลุมฮิญยาบที่ถูกต้องและสมบูรณ์มีดังนี้ 1. การคลุมฮิญยาบจะต้องปกปิดทุกส่วนของร่างกาย รวมไปถึงหน้าอกอัลลอฮฺสบัติอลได้ตรัสไว้ว่าโอ้นบีเอย๋ยจงกล่าวแก่บรรดาภรรยาของเจ้าและบุตรสาวของเจ้าและบรรดาหญิงของบรรดาผู้ศรัทธาให้พวกนางดึงเสื้อคลุมของพวกนางลงมาปิดตัวของพวกนางนั่นเป็นการเหมาะสมกว่าที่นางจะเป็นที่รู้จักเพื่อที่นางไม่ถูกรบกวน และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ 2. เสื้อผ้าจะต้องไม่รัดรูปจนเห็นสุดทรงเพราะจุดประสงค์การใช้ให้กลุ่มฮิญาบเพื่อต้องการปกป้องผู้หญิงจากความไม่ดีงามจากการเปิดเผยอัลลอ์การใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปถึงแม้จะปกปิดผิวหนังแล้วแต่ยังคงเปิดเผยร,รูปร่างสุดทรงซึ่งการเปิดเผยบางส่วนของรูปร่างนั้นก็ยังคงเป็นการเชิญชวนให้มองอยู่ 3. การคลุมหิยาบต้องไม่มีการประดับประดาในตัวของมันอัลลอฮฺบานอลาได้ตรัสไว้ว่าองค์การที่24อายะที่31ความว่าพวกนางอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับของพวกนาง สำหรับในส่วนนี้ควบคุมไปถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่และดึงดูดความสนใจซึ่งมีเครื่องประดับที่ทำให้บรรดาผู้คนเกิดความสนใจต้องชำเลืองตามองเสื้อผ้าของฟกนางและหลักฐานที่มาเยอนในเรื่องดังกล่าวอยู่ในองค์การที่33อายะที่33ความว่าจงอยู่ในบ้านเรือนของพวกเธอและอย่าได้โอ้อวดความงามของพวกเธอเช่นการอวดความงามของสตรีแห่งสมัยงมงายในยุคก่อน C. ีหิยาบต้องไม่สวมเหมือนโหนดอูดรายงานจากท่านอบูไรร์ท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลวาลัยสัลลัมได้กล่าวว่าบุคคลสองประเภทที่อยู่ในไฟนรกซึ่งฉันไม่เคยเห็นทั้งสองมาก่อนเลยหนึ่งในนั้นคือสตรีที่กล้าวผมไว้ด้านหลังสูงเหมือนโหนดอูดซึ่งพวกนางเหล่านั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์พวกนางจะไม่พบแม้กระทั่งกลิ่นหอมของสวรรค์